ครับ อันนี้ก็ D-Max 1.9 นะครับอันนี้ลูกค้าบอกว่า มีอาการเร่งอืด เร่งไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ไม่มีโค้ดโชว์นะครับ ไม่มีโค้ดไฟเครื่องไม่โชว์นะครับอันนี้ ก็ พาบอกว่าโอ้โหเหยียบกว่าจะขึ้น อืดมากนะครับคันนี้ เราก็ทำการสแกนดูแล้วนะครับ สแกนดูแล้ว ปรากฏว่า ก็ไม่มีโค้ดเหมือนเดิมนะครับ สแกนดูแล้วไม่มีโค้ดเหมือนเดิม อันนี้เราก็เลย <coughs> มาเช็คดูพวกระบบอากาศนะครับว่ามันมีปัญหาไหม มาเปิดดู เมื่อกี้แงะดูแล้วนะครับแงะแล้วมาเห็นสภาพนี้นะครับ โอ้โห มันจะไปวิ่งออกได้ไงครับพี่น้อง ดูสภาพกองครับ โอ้โห สภาพกองแบบนี้เป๊บก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ วิ่งไม่ออกแน่นอนเพราะว่า เศษกองพวกนี้ มันจะมาอุดตันนะครับ อันนี้เขาเรียก Air 4นะครับเนี่ยแมส Air 4เวลาเศษกองเนี่ย มันแตกกระจุยกระจายแบบนี้นะครับ มันจะไปอุดตันนะครับมันจะไปอุดตันตรง Air 4ตัวนี้นะครับ ทำให้ปริมาณอากาศเนี่ย มันจับได้ค่าได้ว่าปริมาณอากาศเนี่ยน้อย แต่ว่ามันไม่มีไฟโชว์นะครับลูกค้าขับไปไม่มีไฟโชว์นะครับ แต่ว่ามันก็ทำให้รถอืดเร่งไม่ขึ้น เหยียบได้80 90นะครับ เนี่ย แล้วคันนี้เราจะมาลื้อดูพวก Air 4อีกทีหนึ่งแต่ที่แน่ๆปุ๊บเนี่ยดูสภาพ แบบนี้มันก็วิ่งไม่ออกแล้วครับพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวจัดการให้ครับ อู่ชิดออโต้เซอร์วิสขอบคุณครับ ครับหลังจากที่เราดูกรอง อากาศแล้วสภาพแย่นะครับแล้วก็ มาดู Air 4มาดู Air 4กันว่า Air 4มันจะอุดตันเหมือนที่ว่าไหมนะครับ โอ้โห นี่นะครับดูเศษ ที่อยู่ข้างในของ Air 4นะครับ เนี่ย มันอุดตันนะครับเคาะออกมาดูดิ โอ้โห นี่นะครับ เศษที่มันไปอุดตันนะครับเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ยเห็นไหม นี่นะครับเนี่ย เศษที่มันไปอุดตันอยู่ข้างในเพิ่มเนี่ย Air 4มันก็คำนวณอากาศไม่ได้นะครับ ทำให้รถวิ่งไม่ออกนะครับเนี่ย ดูสภาพ นี่นะครับ โอ้ พวกนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะมีระยะเปลี่ยนของมันอยู่นะครับกรองอากาศปุ๊บเนี่ยก็คือเวลาเราใช้ไปถ้ามันเริ่มอุดตันแล้ว สมมุติว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสัก2 ครั้งอย่างเงี้ย มันเริ่มอุดตันแล้วก็เปลี่ยนหรือไม่ <coughs> มันก็แล้วแต่สภาพที่เราใช้รถนะครับบางที่วิ่งอยู่กับแบบฝุ่นเยอะๆวิ่งอยู่กับฝุ่นเยอะๆเพิ่มเนี่ยมันก็จะอุดตันเร็วนะครับถ้าเราไม่มีการเป่าทำความสะอาดมันบ่อยๆนะครับ พอมันอุดตันแล้วทีนี้เวลามันดูดอากาศเพิ่มเนี่ยมันก็จะ อากาศมันเข้าไม่ได้มันก็จะดูดบี้กองเข้าไปนะครับบี้กองเข้าไป พอบี้กองเข้าไปปุ๊บเนี่ยไอ้พวกนี้ปุ๊บเนี่ยมันเริ่มหมดสภาพมันก็จะขาดยุ่ยนะครับขาดยุ่ยออกไปเลยนะครับเนี่ย ดูตามสภาพนี้นะครับเนี่ย ถ้าอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็ วิ่งไม่ออกหรอกครับเพราะว่า มันก็เหมือนกับคนเรานะครับมันหายใจเข้าลำบากปุ๊บเหมือนเป็นหวัดอะ ระบบหายใจมันก็ไม่ดีนะครับเนี่ยเหมือนกัน นะครับดูสภาพ air flow โอ้โห นี่ดูเศษ เดี๋ยวส่องให้ชัดๆหน่อยดิ ทำไมแสงมันไม่ค่อยชัดวะ นี่ครับ เห็นไหมมีเศษที่อยู่ข้างในนะครับ เศษของกองตัวนี้นะครับที่อยู่ข้างในเนี่ยเห็นไหม นั่นแหละครับปัญหาของมัน บางทีปุ๊บเนี่ย ของที่แบบว่าถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับของบางอย่าง ไม่ใช่ว่าบางทีเราอยากประหยัดเข้าใจอยู่คำว่าประหยัดนะครับแต่ว่า พอประหยัดแล้วมันมีปัญหา มันก็จะทำให้มันบานปลายได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจัดการให้ครับผม จบแน่นอนครับ สวัสดีครับ